สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ Tati Tarot กันอีกแล้วในคลิป Collective นะ ต้องเรียกว่า Collective ในหัวข้อเขาฝากมาบอกคุณว่า เราก็จะใช้ไพ่ข้อความเป็นหลักนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราก็จะใช้ไพ่ทาโร่นี่แหละ ในการดูพลังงานของเขาก่อนว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเพื่อนๆที่สนใจไพ่หรือว่ากำไลหินนะคะ ยังคงขายอยู่ค่ะ ดังนั้นแล้วมาอุดหนุนกันได้เลยในร้านค้า Shopee ที่เราลงลิงก์ไว้ข้างล่าง หรือจะแอดไลน์มาซื้อโดยตรงก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกทุกคนเลยที่สนับสนุนทางช่องมาตลอดเวลาในทุกๆรูปแบบทั้งการติดตามแชร์คลิป อุดหนุนไพ่อุดหนุนกำไลหิน และก็ดูโฆษณา Super Thanks ให้ด้วย ยังไงก็ขอให้อยู่กันแบบนี้ไปนานๆนะคะ <coughs> โอ้ยเสียงแหบ <laughs> อ่ะแล้วก็คลิปนี้สำหรับใครที่มาดูใหม่เขาก็จะเป็นหัวข้อ ที่มันไม่ใช่pick a card ดูได้ทุกราศีนะคะ สถานการณ์ตรงก็ไปปรับใช้ ไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปเนาะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันดีกว่าว่า พลังงานของคนที่คุณนึกถึงตอนนี้เขาเป็นอย่างไรแล้วก็มีอะไรอยากจะบอกนะจ๊ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการกำไลหินสวยๆนะคะ ก็มาสั่งซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ ทั้งใน Shopee แล้วก็ ไลน์ที่ใช้ดูดวงเนี่ยค่ะ แอดมาซื้อได้เลยมีหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สวยๆ งามๆ ใส่แล้วเป๊ะปังอลังการนะคะ ยังไงอย่าลืมสนับสนุนทางช่องด้วยเนาะ โอเคค่ะ มาดูกันเลยว่า พลังงานของคนที่อยู่ในใจคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง และเขามีสิ่งใดอยากจะฝากมาบอกกับคุณ คลิปนี้ก็โดยประมาณก็จะไม่เกิน เต็มที่อะ20 นาทีอะนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเอาเนื้อๆเน้นๆนะคะ จะได้ไม่ต้องเครียดมากมายเนาะ ว้าวว้าวว้าว Ace of Pentacles upright มุ่งมั่นในการทำมาหากินพัฒนาตัวเอง นะจ๊ะ ว้าว The Empress upright เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ ๆ มีชีวิตที่ต้องรับผิดชอบนะจ๊ะ Judgment Reverse ว้าว คุณค่ะ คุณกำลังดีลอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่ มีครอบครัวแล้วหรือเปล่าเอ่ย เท่าที่ดูนะ ฮะ <laughs> หัวเราะ <laughs> เลย แล้วก็ Five of Swords Reverse คุณจ๋า คนคนนี้เขาไม่อยากทำอะไรที่ไม่ถูกต้องบอกเลย แต่ ห้ามใจตัวเองไม่ได้ Six of Cups Reverse คนเป็นคนเก่าของเขาแน่ๆ ดังนั้นแล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้กลับมาเจอกันใหม่ วนมาเจอกันหรือยังไงแบบไหน หรือไม่ได้คุยกันหรืออะไรประมาณไหนนะคะ แต่ประเด็นเลยคือ จากหน้าไพ่คนคนนี้มีใครสักคนหนึ่งหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบ ถ้าเขายังไม่มีครอบครัวยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตน นั่นหมายความว่าเขาต้องทำงานหนักเพื่อรับผิดชอบพ่อแม่พี่น้องอะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะเท่าที่ดูแล้วคือมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบจริงๆ ดังนั้นการที่จะมาโฟกัสเรื่องคุณมันคือความผิดที่เขารู้สึกว่ามันผิด เขารู้สึกผิดทั้งต่อคุณแล้วก็ทั้งต่อสิ่งที่เขากำลังรับผิดชอบอยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว เขาทำงานหนักมากในช่วงนี้เพราะเขาไม่อยากนึกถึงคุณ แค่นึกถึงก็รู้สึกผิดแล้วว่างั้นนะ อ่ะทีนี้มาดูว่าไพ่ข้อความเขาอยากจะบอกอะไร แล้วจากนั้นเราค่อยมา clarify ด้วยไพ่ทาโร่เพิ่มเติมนะคะ อ้าวมาดูโอ้หล่นหล่นหล่นพี่ค่ะใจเย็นๆมาดูว่าไพ่ทาโร่นะคะโอ้ไม่ใช่ไพ่ข้อความมีอะไรอยากจะบอกบ้าง10 ใบ <coughs> ว้ายเป๊ะเลยเขาบอกว่าเขาหลุดการควบคุมตัวเองจริงๆเพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกเลยถ้าเขาสมองว่างๆนะคะเขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้แล้วเขารู้สึกผิด อ่ะเขาบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ ต้องเรียนรู้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ยาก ลำบากมากแล้วก็ต้องเรียนรู้กันไปดังนั้นแล้ว หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันทำให้เขาหลุด control คือควบคุมอะไรหลายๆอย่างไม่ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะเพราะเราไม่รู้สถานการณ์พวกคุณเนาะ อีกอย่างหนึ่งคุณเขาไม่สามารถมีคุณในโลกของ 3D โลกของความเป็นจริงได้เลยดังนั้นคนคนนี้คิดถึงคุณเยอะขนาดเก็บเอาไปฝันนะคะแล้วพอฝันถึงคุณปุ๊บตื่นขึ้นมาเขารู้สึกโหวงเหวงเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงและในความเป็นจริงเขาไม่สามารถอยู่กับคุณได้นั่นแหละคือคำตอบ ดังนั้นมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะ เป็นคนเก่าของกันและกันและเขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วนะ แล้วเขาก็เช็คโทรศัพท์เขาเรื่อยๆเลยเผื่อจะได้ข่าวคราวอะไรจากคุณต่อให้ไม่ได้จากคุณโดยตรงได้จากคนอื่นๆหรือสิ่งอื่นๆก็ยังดีนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งดูโทรศัพท์ตัวเองเพื่อพิมพ์ข้อความหาคุณแล้วลบทิ้งก็เป็นไปได้ทั้งหมดเลยที่มันเกิดความหมกมุ่นกับการสื่อสารนะคะได้ทั้งหมด เพราะคนคนนี้พยายามห้ามใจตัวเองอยู่ไม่ให้ทำอะไรที่มันไม่ควรทำ ว้าว แล้วเขาก็บอกว่าบางสิ่งบางอย่างนะโกหกตัวเองหรือโกหกคุณมันง่ายกว่าการที่ยอมรับความจริง แต่เอาไปเอามาเขารู้สึกว่าการยอมรับความจริงแล้วก็พูดมันออกมาแล้วก็ทำมันได้กว่า มันดีกว่า แล้วเขาก็ต้องการทำสิ่งนั้น เพียงแต่เวลามันผ่านไปจนกระทั่งมันอาจจะสายเกินไปก็เป็นไปได้นะคะ ไม่รู้ว่าไปเกิดอะไรขึ้นนะ อันนี้เอาไปปรับตามความเหมาะสมเนาะ แล้วก็ถ้าคุณกับเขาบล็อกกันอยู่เขาอยากให้คุณ unblock เขานะคะ เพราะว่า เขาอาจจะให้คนอื่นมาถามถึงคุณหรือแม้แต่กระทั่งตัวเขาเองปลอมเป็นคนอื่นๆเพื่อมาคุยกับคุณก็เป็นไปได้ เกิดความไม่กล้า ดังนั้นแล้วอาจจะไปทำอะไรให้คุณเจ็บปวดมากๆนะ ในอดีต แล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงมากๆนะคะ ดังนั้นแล้วการที่เขาหายไปจากชีวิตของคุณไม่พูดไม่คุยกับคุณเลย นั่นเป็นเพราะว่าความรู้สึกมันเยอะมากด้วย แล้วมันทำให้เขารู้สึกกลัว กลัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง และไม่อยากให้ใครเข้ามาในชีวิตของเขาง่ายๆด้วย ไม่อยากเอาความรู้สึกนำทางประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเขากับคุณเคยใช้ชีวิตร่วมกันหรือใช้เวลาร่วมกันเคยคุยกันมาก่อนอย่างที่เราบอกเนาะว่าพลังงานเป็นคนเก่า เขายังเก็บรูปภาพของคุณไว้แล้วก็ยังดูรูปพวกนั้นอยู่เรื่อยๆหรือแม้แต่กระทั่งรูปใหม่ๆของคุณที่คุณเอาลงตามโซเชียลมีเดียแล้วคุณไม่แน่ใจว่าจะมีใคร save มันไว้ไหมคนคนนี้ save ค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งใครส่งให้เขาก็ตามเขายัง save ไว้อยู่แล้วก็ยังดูอยู่เรื่อยๆแม้กระทั่งวิดีโอคลิปอะไรของคุณต่างๆเขาก็ดูอยู่เรื่อยๆและเขาไม่คิดที่จะลบมันทิ้งด้วยซ้ำ ดูเป็นความรักที่ทรมานเหมือนกันนะคะเนี่ยอะ แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกสติแตกแล้วเพราะว่ามันนานเหลือเกินแล้วที่เราสองคนไม่ได้พูดจาหรือพูดคุยกัน ไม่ได้พบได้เจอกันคือมันนานมากแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าโอ้พอมันเกิดความรู้สึกขึ้นมาอีกครั้งแล้ว มันก็กลับมารู้สึกเยอะเหมือนเดิมเนาะ อีก2ใบนะคะ แล้วก็เขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลยมันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอดเวลาที่ตอกย้ำให้เขาเข้าใจว่าเอ้ยมัน มีสัญญาณจากจักรวาลหรืออะไรก็ไม่รู้พยายามจะบอกบางสิ่งบางอย่างกับเขาตลอดเกี่ยวกับตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นจะให้ลืมคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก ก็ดูแกฝังใจเหมือนกันนะคะคนคนนี้ <laughs> ไม่รู้ไปเกิดอะไรขึ้นน่าจะดูฝังจิตฝังใจอยู่ คุณคะ ตามที่บอกไปตั้งแต่แรกเขาพยายามหาใครสักคนหนึ่งมาทดแทนคุณแต่การทดแทนมันทดแทนไม่ได้เลยคุณก็คือคุณคนคนนั้นก็คือคนคนนั้นดังนั้น มันยากเหลือเกินสำหรับเขาคงอยู่ในความสัมพันธ์ที่อยู่ไปวันๆไม่ได้สุขไม่ได้ทุกข์นึกออกไหมอยู่ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ไม่มีอะไรมาทดแทนได้เพราะคนที่เขารักคือคุณและเขาก็พยายามต่อสู้เพื่อ ตัวเขาเองด้วยนะ ต่อสู้เพื่อไม่ให้ทำไปผิดนั่นแหละอะถึงได้บอกว่าเขาพยายามไม่นึกถึงคุณ เพราะนึกถึงทีไรมันต้องรู้สึกผิดอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามีคนของตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นแล้ว เขาแค่อยากจะบอกว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆก็ปล่อยให้มันไปตามบุญตามกรรมนั่นแหละนะ พรหมลิขิตมายังไงก็อย่างนั้นเลย ขี้เกียจฝืนละ อ่ะ มาดูสำรับนี้บ้างนะคะ ว่าเขามีอะไรอยากจะบอก ยากเนาะความรักนี่ใช่ไหม มันไม่ได้ประกอบด้วยคนสองคนนะ จริงๆแล้วอ่ะ มันมีคนนู้นคนนี้วุ่นวายมาหมดเลย กว่าจะได้มาอยู่กันสองคนน่ะ ตัวแปรมันเยอะค่ะ เขาบอกว่าคู่กรรมคู่เวรวิบากกรรมต่างๆกำลังจะหลุดวงโคจรออกจากชีวิตของเขาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วดูท่าทางว่าคนคนนี้นะคะ ไปเจอใครสักคนแล้วจะมาทดแทนคุณ แล้วกลายเป็นคู่เวรคู่กรรมจริงๆ พอได้ยินแบบนี้ก็แอบสงสารคนที่เขาเลือกมาเหมือนกันนะ เอาจริงๆ ถ้ามันใช่นะ ถ้ามันตรงเนาะ แล้วเขาก็อยากดูแลคุณ อย่างที่คุณเคยดูแลเขามาตลอดนะคะ คนคนนี้ต้องการเป็นผู้ให้ ไม่อยากให้คุณลำบาก แล้วก็บุคคลอื่นๆ รอบๆตัว ทั้งรอบๆตัวคุณ ทั้งรอบๆตัวเขานั่นแหละ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ตั้งแต่แรก เอ๊ะ เราถึงได้บอกไงว่าความสัมพันธ์บางทีมันไม่ใช่คนสองคนนะ มันมีตัวแปรอื่นๆมากมายที่ทำให้มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังใช่ไหม แล้วก็ความรู้สึกมันไปไกลมาก จนเขาไม่สามารถที่จะเชื่อได้จริงๆว่าที่เขาเป็นอยู่ตอนเนี้ย มันคือความรักจริงๆ หรือแค่รำลึกอดีต นึกออกไหม อีกหนึ่งใบครับ แล้วก็ไม่มีใครสามารถทดแทนคุณได้หรอก แค่จะเปรียบเทียบยังไม่ผ่านเลย เพราะฉะนั้นคนคนนี้มีใจให้คุณจริงๆนะคะ โอเคมา เรากลับมาที่ไพ่ทาโร่ซิว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติม มันยากยากนะความรักนี่ แต่คนก็ยังอยากมีรวมทั้งเรา <laughs> มันคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจมนุษย์ค่ะ มา โอเค Knight of Pentacles Upright งาน งาน งานกับงานคนคนนี้ฝังตัวเองอยู่กับงานตอนเนี้ย King of Wands Reverse เขาไม่อยากทำอะไรบุ่มบามแล้วมานั่งเสียดายทีหลังนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ Why Four of Wands Reverse คุณเอ้ย แลดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ที่เขามีกับใครสักคนหนึ่งตอนเนี้ย มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มี passion สักเท่าไหร่ <laughs> มันดูแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด <laughs> นึกออกไหมแบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่ดูมันไม่เชิงลุ่มๆดอนๆนะ มันไม่เชิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหรอก มันอยู่ในลักษณะที่ อยู่กันไปอ่ะคุณเหมือนเพื่อนประมาณนั้น เอา แล้วก็ Four of Pentacles Reverse ใบนี้มาโคตรบ่อยเลย บ่อยมากกับทุกคลิปเลยที่เราอัด เขาพยายามปล่อยวาง หรือ อีกอย่างคือพยายามปล่อยคุณไป สำเร็จไหมดูสิ เขาพยายามปล่อยคุณไปนะคะ จะสำเร็จหรือไม่เราเดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอเค Nine of Cups ยากอยู่เพราะจิตใต้สำนึกและจิตใจลึกๆยังมีความรู้สึกให้ ความรู้สึกยังไม่ได้หมดไป ความรู้สึกยังอยู่เหมือนเดิม ดังนั้นแล้ว จะพยายามแค่ไหนก็ตามคงจะสำเร็จยากอยู่นะจ๊ะเธอ <laughs> เขาพยายาม move on แต่เขา move ไม่สำเร็จค่ะ อ่ะ ขอใบสุดท้าย เดี๋ยวจะปิดคลิปนี้แหละ โอ้ The Empress มาเหมือนเดิม ต้องรับผิดชอบ ชีวิตครอบครัวตัวเองนะคะ ดังนั้นคนคนนี้กำลังต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองอย่างหนักเลย ไม่ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ ถ้าเขามีของเขาอยู่แล้วจริงๆ คุณก็อยู่นิ่งๆไป อย่าไปกดดันเขาเลย เดี๋ยวเขาจะสติแตก เพราะเท่าที่ดูที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ก็อาการหนักแล้วนะคะ อาการหนักจริงๆนะ ดังนั้นแล้ว เอาใจช่วยทุกคนขอให้พบเจอแต่ความรักที่ดีๆ ถึงแม้อาจจะไม่ได้ลงเอยกับคนคนนี้ แต่ขอให้ได้ลงเอยกับคนที่ดีไม่แพ้กัน หรือดีกว่าเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตาม อย่าลืมมาซื้อไพ่ซื้อหินเนาะนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตา เพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบ ราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ฮะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่2นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Card อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจน่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ Mend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเอง หรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ 63 ใบราคา 639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ